สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับปลาที่ชื่อว่าทามะซาบะค่ะเพื่อนๆ ทามาซาบะมีคนบอกป้าตุ้ยว่าเขาราคาแพงกว่าปลาทองถึง ยี่สิบ เท่าเลยนะคะเพื่อนๆ สนใจแล้วใช่ไหมล่ะ ไปค่ะไปชมกัน ทามาซาบะค่ะเพื่อนๆ ทามาซาบะคืออะไร ถามคุณน็อตดีกว่าคุณน็อตคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
อธิบายนิดนึงค่ะ ทามาซาบะคืออะไร
ทามาซาบะก็ถือว่าเป็นปลาทองญี่ปุ่นครับเป็นปลาทองอีกประเภทหนึ่ง ครับ
ปลาทองญี่ปุ่นแปลว่านำเข้า
ใช่ครับ นำเข้าครับ
อ๋
ก็คือปลาทองที่เกิดที่ญี่ปุ่น
อ ค่ะ
โดยโดยเหมือนกับคล้ายๆพวกเกษตรกรเขาอย่างเงี้ยครับก็เพาะพันธุ์โดยการเอามาผสมกันจนได้เป็น
ค่ะ
ปลาทองชนิดใหม่ที่มันสามารถเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้ซึ่งซึ่งที่ญี่ปุ่นก็เด่นอยู่แล้วเรื่องของปลาคาร์ฟเป็นอันดับหนึ่งในโลกอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้สรรหาปลาที่มันจะสามารถไปเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้
อ๋อ คุณสมบัติของเขาที่พิเศษก็คือเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้
ใช่ครับแล้วก็ขนาดตัวจะใหญ่เป็นพิเศษครับอันนี้ก็คือปลาเด็กอยู่ครับ
อันนี้คือปลาเด็กเหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้เป็น
เอ่อเพื่อนๆคะตัวจะเท่าฝ่ามือป้าตุ้ยแล้วนะ
ใช่อันนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่น
เกรดเลี้ยงเล่น
ใช่ครับ
โอ้โห
มันจะแบ่งเป็นหลายเกรดหลายราคานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกรดพรีเมียมกันดีไหมคะ
ได้ครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้าใหม่เรียกว่าตันโจครับ
ใช่ใช่พี่ตุ้ยคิดว่าเออเขาเรียกตันโจเหมือนกันไหม
จริงๆพวกเนี้ยอ้างอิงตามปลาคาร์ฟเลยครับตันโจหัวแดงปลาคาร์ฟเขาก็จะมีพันธุ์ที่ชื่อตันโจอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม ก็จะแข็งแรงตัวแน่น
อ๋อทำป้าตุ้ยนึกว่าริวกินเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอข้างนอก
ใช่
เพราะว่าหางสั้น
ครับ ก็ลักษณะคล้ายๆริวกินครับแต่ว่ามันมีส่วนที่ต่างอยู่
ค่ะ ส่วนที่ต่างคืออะไรคะ
ส่วนที่ต่างก็คือริวกินหางเขาอะครับหางเขาก็จะเป็นสามแฉก
ค่ะ อ๋อ
เป็นพวงๆแต่ตัวนี้คือซาปลาทามาซาบะก็หลายคนแบบว่าสองแฉกอะครับ
อ๋อ อ๋อ มันแตกต่างกันตรงหาง
อืม
ทามาซาบะจะต้องเป็นหางแบบนี้
ใช่ครับสองแฉกหางปลาทูอย่างเงี้ยครับ
หางสองแฉกใช่ไหมคะหางปลาทู ถ้าเป็นปลาทองสมัยก่อนหางปลาทูเขาต้องคัดทิ้งเนาะ
ใช่ ใช่ครับครับทิ้ง
แต่อันนี้เราบลีดสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นหางแบบนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ มันเป็นปลาที่เกิดจากที่ญี่ปุ่นเอาริวกิน
ค่ะ
ไปผสมกับปลาท้องถิ่นซึ่งผมจำมันชื่อไม่ได้ของเขาอะครับเป็นปลาโบราณของเขาอะครับซึ่งมีหางสองแฉก
อ๋อ ค่ะ
มันทำให้เกิดว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ มีความแข็งแรง
อ๋อ
แล้วก็ว่ายเร็วกว่าปลาคาร์ฟสามารถแย่งอาหารปลาคาร์ฟกินได้
ว่ายเร็วกว่าปลาคาร์ฟ
ใช่ครับ
ว้าว แล้วอันนี้จำเป็นไหมคะว่าเขาต้องหางสั้นหรือว่าหางยาว
อ่าไม่จำเป็นครับทามาซาบะมีทั้งหางสั้นกับหางยาว
อ๋อมีสองแบบ
หางสั้นก็มี ตัวนี้ก็หางสั้น
นี่คือหางสั้นนะคะเพื่อนๆ
ครับ หางขนาด ยาวก็มี
อ๋อ
ครับ
หางแบบนี้สองแฉกชัดเจนเลยนะคะเห็นไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
มันก็จะเป็นพวกตู้เย็นเป็นส่วนส่วนที่ขายปลาครับ
โอ้สวยมากอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
สวยสวย
สวยจัดเลย
คือตัวเล็กๆเนี่ยเราจะแยกไม่ค่อยออกกับบิวกินเท่าไหร่แต่พอเรามาเห็นแบบว่ารูปร่างที่เขาตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนมากนะคะ
มันเหมือนกับปลาคาร์ฟ
ค่ะ
short body ย่อส่วน
อ๋อ เหมือนปลาคาร์ฟด้วย เป็นปลาคาร์ฟที่ short body
ย่อส่วนลงมาแบบให้มันป้อมๆน่ารักน่ารัก
ต้องเอามือเข้าไปเข้าไปเข้าไปวัดเลย
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
อย่างปลาตัวที่ถ่ายนี้ก็ประมาณอายุประมาณสองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
พวกเนี้ยครับ
พ่อแม่พันธุ์นี้จะต้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
พวกพ่อแม่พันธุ์ที่เขาผสมจริงก็คือประมาณสี่ปีครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
สี่ปีเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ อย่างฟาร์มที่ผมเอาเข้ามาพวกนี้ก็จะเป็นฟาร์มชื่อมารุชิน
มารุชิน
มารุชิน ซึ่งเขาเป็นอันดับหนึ่งในโลกที่ทำพวกปลาทามาซาบะนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เขาจะเพาะพันธุ์ได้คือต่อเมื่อแบบเป็นปลาที่เป็นแชมป์เท่านั้นที่ญี่ปุ่น
แชมป์เท่านั้นถึงจะเอามาเพาะพันธุ์ไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าตัวไหนก็ได้
เพราะว่า ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเขาต้องคัดเลือกมาอย่างดีในการเพาะพันธุ์
เพื่อนๆชอบตัวไหนคะนี่ ลายเขาจะต้องเป็นสีสดๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่พวกในตู้นี้ก็จะเป็นลาย ถ้าเป็นปลาคาร์ฟเราเรียกว่าโคฮากุ ก็คือเป็นปลาขาวแดง
ขาวแดง
ใช่ครับ
โคฮากุ
ใช่ครับ
ปลาคาร์ฟ
ครับ
อืม ก็คือของเราก็คล้ายๆว่า เอ่อ ทุกอย่าง pattern ก็คือเลียนแบบปลาคาร์ฟ
ใช่ครับ เขาพยายามทำให้มันเลียนแบบปลาคาร์ฟอะครับ
แต่ว่า อ๋อ แต่สีสวยมากๆเลยนะคะ
การทำสีการทำสายพันธุ์เนี่ยมันยังไม่ได้นิ่งเท่าปลาคาร์ฟครับ
ยังไม่นิ่ง อ๋อ
อย่างพวกนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นสีส้มแดงล้วนทั้งตัว เราก็เรียกว่าเบนิทามาซาบะ
เบนิ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เบนิทามาซาบะ ต้องเป็นหางสั้นด้วยไหมคะ
ไม่ไม่จำเป็นครับหางสั้นหางยาวได้หมดเลย
สั้นก็ได้ยาวก็ได้
ครับ ส่วนใหญ่ ปลาที่เขาเกิดมาจะเป็นสีดำหมดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาค่อยๆลอกออกมา
ค่อยๆลอกก็จะเหมือนปลาทองทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลักษณะก็คล้ายๆกัน
แต่ตัวที่ยังยังไม่ลอกก็มีนะครับ ยังไม่ลอกก็จะเป็นพวกอย่างนี้ก็จะเป็นอีก
ขายได้ไหมเอ่ย สีดำ
พันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะคาวาริ
คาวาลิ
ครับ ครับ ตามภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ ตัวนี้นะคะ
ก็เป็นปลา อาจจะลอกได้เป็นขาวดำหรือว่าเป็นขาวแดง
ค่ะ
เป็นปลาห้าสีอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนใช่ไหมคะแต่แบบที่นิยมสูงสุดเลยราคาแพงสุดเป็นแบบไหนเอ่ย
ใช่ครับ ชอบเป็นขาวแดงครับ
ขาวแดงก็คือปลาคาร์ฟนั่นเองแบบนี้
ใช่ครับขาวแดง
ใช่ไหมคะ
แต่ตัวนี้จะหางยาว หางค่อนข้างโอเคสวย
ยาวมาก อ๋อ เพื่อนๆคะมีหลายตู้มากเลยล่ะ นี่ ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าตู้ปลาไหมคะ
อันนี้เป็นเป็นบ่อไฟเบอร์ครับ
บ่อไฟเบอร์
ใช่ครับ คือปลาชนิดนี้สามารถเลี้ยงได้ทั้งตู้ทั้งบ่อไฟเบอร์ หรือแม้กระทั่งว่าบ่อปลาคาร์ฟอะครับ
อ๋อ ได้หมดเลยนะคะ
ใช่เอกลักษณ์เขาคือเขาสามารถมองได้บน top view ก็คือด้านบนเหมือนปลาคาร์ฟ
ค่ะ
ลายสวย แล้วมองด้านข้างก็ได้ครับ
อ่า
เป็นเหมือนลูกผสมกันครับ
ลูกผสม
แต่พวกนี้ก็จะเป็นปลาเขาเรียกว่าโทไซครับ ก็คือปลาอายุศูนย์ถึงหนึ่งปี
โทไซก็คือไซส์เด็กสุด
ใช่ครับอายุศูนย์ถึงหนึ่งปีครับ
ขนาดตัว ค่ะ
ขนาดตัวไม่ไม่ไม่จำกัดครับ
ไม่จำกัดแต่ต้องอ๋ออายุ
แต่ว่าใช่เป็นเป็นอายุครับ แต่พวกนี้ก็คืออายุประมาณหกเดือนครับ
นี่หกเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
สนนราคานี่เราบอกได้ไหมคะ เอาราคาปลีกที่คุณน็อตขายดีกว่า
ครับได้ครับ มันมันจะแยกตามเกรดนะครับ อย่างตู้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยถึงหกพันเก้าร้อยครับ
ตัวละห้าพันเก้าถึงหกพันเก้า
ครับ
โอ้
ก็จะเป็นปลาที่คัดเกรดมาแล้วฮะใน
ย น่าเลี้ยงมากค่ะเพื่อนๆ
ในนี้มีเจ้าของหมดแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้วด้วย
ครับ
เมื่อเช้านี้มีต่างชาติทักป้าตุ้ยมานะคะ แล้วเขาก็ส่งรูปมาเขาบอกว่าหมดภายในสามนาที
ครับ
คือตอนนี้กำลังฮิตเหรอคะตัวนี้
เอ่อปลาทามาซาบะตอนนี้กำลังฮิตครับ คนที่เลี้ยงปลาทองก็ส่วนใหญ่ก็จะ
หันมา
มาหันมาชื่นชอบลองทดลองเลี้ยงดูครับ
ทามาซาบะนะคะเพื่อนๆจำชื่อให้ดีเลย
เกรดเริ่มต้น
อันนี้นะคะก็คือตู้กลางนะคะ
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราดูตู้นี้กันเนาะ อ่า โอเค ต่อมาเรามาดูเกรดเริ่มต้น
ครับ
ตัวนี้ประมาณกี่นิ้วคะนี่
ก็ทามาซาบะส่วนใหญ่เขาเขาวัดเป็นเซนครับเนี่ยเหมือนปลาคาร์ฟเหมือนกันวัดเป็นเซนติเมตร
อ๋อ
อาจจะอยู่ประมาณเจ็ดเซนถึงแปดเซนครับ
ค่ะ อันนี้คือเกรดเริ่มต้น
อันนี้ก็ ครับ
แปลว่า
ก็คือเป็นเป็นเด็กด้วยแล้วก็ลายอาจจะไม่ได้แบบสวยมากมายเท่าไหร่
ยังคัดไม่ได้
แต่ว่าคือสามารถ
อ๋อ
สายพันธุ์เขาดีเลี้ยงให้ใหญ่ได้ครับ
อ๋อ อย่างนั้นนั่นเอง
อย่างอย่างพวกตู้ที่แล้วก็คือจะคัดทั้งลายทั้ง body ทั้งหุ่นอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ อันนี้ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้พอได้ แล้วก็การดูเพศผู้เมียนี่ก็คือดูเหมือนปลาทองทั่วไปถูกไหมคะ
ดูเหมือนปลาทองเหมือนปลาคาร์ฟครับหนึ่งก็คือสามารถดูได้ทั้งแก้มทางแก้มเขาอะครับ
ดูที่แก้ม
ถ้าแก้มมีจุดจุดจุดแล้วก็สาก
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพศผู้ครับ
ค่ะ ถ้าตัวเมียล่ะ ดูยังไง
ตัวเมียก็จะลื่นครับ
อ๋อ ไม่มีตุ่ม
ลื่น ไม่มีตุ่มแล้วสามารถดูตรงทวารเขาได้ครับ
ๆค่ะ
ตัวเมียก็จะเป็นกลมๆนูนๆ
ค่ะ
ตัวผู้ก็จะเป็นแบบแหลมๆหน่อยครับ
ค่ะ นี้นะคะก็คือ
ครับเกรดที่ดีขึ้นมาหน่อย
ตู้ถัดมา อ่า
ครับตัวนี้
อันนี้สามพันห้านะคะราคาต่อหนึ่งตัว
ใช่ครับ ครับ
อ่าป้าตุ้ยสังเกตเห็นว่าลำตัวก็น่าจะประมาณสามนิ้วเนาะ หัวถึงข้อหางอ่ะ
ใช่ครับ
สามนิ้ว
คือพอเขาโตขึ้นมาครับ
สามพันห้า สวยสวยอันนี้สวยมาก
จากตู้กลางที่ที่ดูไปมันจะเป็นแบบทรงเดียวกันหมดเลยตอนนี้เวลาโตขึ้นมาเขาจะเริ่มออกทรงครับว่าหลังเริ่มยกความหนา
ค่ะ ใช่
ก็คือเนี่ยจะเป็นทรงที่โตในอนาคตคือจะโตอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
คือเป็นทรงอย่างนี้แต่ว่าตัวขยายใหญ่ขึ้นตัวเนี้ยทรงจะออกแล้ว
หลังมีความหนานะคะแล้วก็สีมีความสด
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวเนี่ยเป็นลายขาวแดงชัดเจนเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คืออีก
คือมองอนาคตออกแล้วตัวเนี้ย
อีกเกรดหนึ่ง
ครับ
สามพันห้า
ครับ
เฮ้ยเราซื้อสามพันห้าก็ได้ ทำไมหางสั้นถึงแพงกว่าหางยาวคะป้าตุ้ยเห็นชัดๆเลยว่าหางยาวมันพลิ้วๆสวย
อ่า ครับ อ่าถ้าหางสั้นแล้วสวยอย่างเงี้ยครับมันจะแพงกว่าหางยาวแล้วสวยหนึ่งเพราะว่า อ่าเรื่องของการดูแลหางสั้นเนี่ยหางมันจะไม่แตกหางมันจะสวย แต่ว่าหางยาวเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่ามันไปฟาดอะไรหรือไปเกี่ยวอะไรแล้วหางมันฉีกขาดอย่างเงี้ยความสวยงามมันก็จะ
ค่ะ อ๋อ ลดลงอืม
ลดน้อยลง คือเรียกว่าหางยาวนี่ดูแลยากมากกว่าดีกว่าครับ
อ๋อ
เลยอาจจะบางคนอาจจะไม่ค่อยนิยมหางยาวไม่นิยมหางสั้น
อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอตัวหางยาวที่สมบูรณ์เราก็เรียกราคาเต็มที่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อหางยาวเวลามันฉีกขาดนะครับมันมันก็จะขาดที่เดิมเรื่อยๆมันจะประสานนะแต่อีกหน่อยก็จะขาดที่เดิมเรื่อยๆมันทำให้แบบว่า
อืม
มันมันเหมือนเป็นจุดด้อยที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยนิยมนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองป้าตุ้ยกำลังจะถามในในครั้งแรกเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าหางเขาแตกเนี่ยหางเขาจะสนิทไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
มีลูกค้าถามป้าตุ้ยมาเหมือนกันป้าตุ้ยเลี้ยงปลามาลาวีเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็จะถามว่าไอ้ที่ครีบมันแตกเงี้ยมันจะสนิทไหมป้าตุ้ยบอกว่าบางตัวมันก็สนิทนะแต่บางตัวมันก็ไม่นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าอันนี้ก็คือสนิทแต่ว่าเดี๋ยวถ้าแตกก็จะแตกตำแหน่งเดิมเพราะว่ามันบาง
สนิท ใช่ครับ ส่วนใหญ่ครับ
ตายแล้วหลงรัก
ตัวนี้ก็เพิ่งมาจาก ญี่ปุ่นเลยอีกฟาร์มหนึ่งตัวใหญ่สีเขาจะสดมากสีแดง
อ๋ออันนี้ก็คือคนละฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> ป้าตุ้ยเห็นตัวนี้เขาโดดเด่นเราก็เลยบอกว่าถ่าย เพราะว่าตัวเนี้ยตัวเขาเป็นสีแดงแต่ว่าทั้งหางทั้งครีบของเขาเป็นสีขาว หูตัวใหญ่ๆอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าตัวตัวอย่างนี้ก็ประมาณหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าค่ะเพื่อน
ถ้าใหญ่ๆอย่างตัวนี้ ก็สามหมื่นเก้า
ๆสามหมื่นเก้า โอ้ เดือนเดือนหนึ่งคุณน็อตมีรายได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น niche market เป็นตลาดที่มันคนชอบโดยเฉพาะอะครับไม่ใช่ตลาดที่เป็น
ค่ะ
mass ที่กว้างๆนะไม่เหมือนปลาทองพวกฮอลันดาหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะเราเราเลี้ยงน้อยแต่ว่าเราได้รายได้เยอะกว่า
ครับ คือคือเราพยายามคัดสายพันธุ์ที่มันดีเวลาคนมาเลือกเนี่ยเขาก็จะแบบถูกใจแล้วก็พยายามบริหารจัดการฟาร์มให้มันสะอาดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สวยมาก
สวยมาก
งามมาก ครับ แม่หนัง
อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์ตกแต่งสวยงาม
โอ้แต่แล้วน่ารักที่สุดไม่เคยเห็นเลยค่ะ อันนี้แพงไหมคะเนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นคนไทยทำนะครับอยู่ประมาณพันหก
ไม่ใช่โคมไฟด้วยเนาะแต่ว่าเอาไว้ห้อยเฉยๆไว้ตกแต่งจริงถ้าเกิดว่าใครมีร้านค้านะคะมาที่นี่ครบเลยนะคุณน็อตขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟร้านกาแฟใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับการดูแลปลาด้วยครับ
แล้วก็ปลาด้วยเนาะ
เป็นตู้ไฟอ่างเขาเรียกอ่างไฟเบอร์
อ่างไฟเบอร์
ใช่ครับ
ค่ะราคา
คือราคาก็อย่างตู้นี้ไม่ รวมทั้งหมดประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ
หมื่นห้ารวมทั้งหมดรวมอะไรบ้างคะ
ก็คือมีตู้มีกระจกมีกรองบนครับ แต่ว่ายังไม่รวมพวกระบบนะครับ
กรองบนและระบบคืออะไรบ้างคะ
ระบบก็คือจะของของเราเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำคือทำให้ง่ายเวลาล้างกรองนะครับ
ค่ะอ่ะ
เราสามารถบิดจากตัวนี้ได้เลย เราไม่ต้องใช้สายยาง
อ๋อ วันนี้จะมีล้างโชว์ไหมคะเนี่ย
<laughs> ได้ครับ เปิดดูระบบนี้ครับ นี่ครับ เวลาเราหยุดระบบแล้วเราก็ฉีดล้าง เราเปิดตัวนี้ น้ำก็จะไหลออก ตอนนี้ก็จะลดลง เราไม่จำเป็นต้องใช้สายยางนะครับ
ค่ะ
พวกขี้ปลาก็จะถูกดูดออกมาตามพวกนี้หมดเลย
อ๋อ รายละเอียดก็มาคุยกันเอาเองนะคะเพื่อนๆ
ครับ อันนี้ก็เป็นพวกวัสดุกรอง
อืม
อันนี้สำหรับคนที่เลี้ยงปลาสวยงามอย่างปลาทองครับ เลี้ยงยังไงไม่ให้ตาย
ค่ะ
มันก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับ
ไม่ให้ตาย
ก็คือเราต้องกรองพวกวัสดุที่เป็นขี้ปลาใหญ่ๆเนี่ยออกให้หมด
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีวัสดุที่เลี้ยงพวกแบคทีเรีย เพื่อที่จะทำให้น้ำใสคุณภาพน้ำดี
อ๋อ ค่ะ คล้ายๆปลาทะเลเลยเนาะ
นะครับปลาทะเล
แต่ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าหนึ่งตู้ปลาทะเลเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวสองตัวเนาะ
ใช่ครับ
แต่คราวนี้ปลาทองของเราเนี่ยจะมีเป็นกลุ่มใหญ่เลย
ครับ
แล้วปลาทองก็จะเป็นปลาที่จะมีเมือกค่อนข้างเยอะอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นระบบกรองก็จะต้องพิเศษหน่อย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบล้นน้ำอัตโนมัติ
อืม
ก็คือเขาจะเปิดน้ำเองนะครับ น้ำก็จะไหลออกเข้าตู้ คือเดี๋ยวนี้ระบบใหม่ไม่ต้องใช้สายยาง น้ำเติมน้ำเองแล้วน้ำก็จะถูกล้นออก มีช่องล้นน้ำออกเลย
มีช่องล้นน้ำออก อย่างนี้เราก็ต้องวางในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
วางกลางบ้านก็ไม่น่าจะเหมาะแล้วล่ะ
ใช่ครับ ต้องเดินตรงนี้ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วมันควรจะเป็นราคาสักประมาณไหนคะ รวมทุกอย่าง
ถ้าอยากได้เป็นอย่างนี้แล้วก็รวมพวกระบบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ตกอยู่น่าจะประมาณสองหมื่นกับสามหมื่นครับ
สองถึงสามหมื่นบาทนะคะได้ตู้แบบนี้ไม่แถมปลา
ครับ ไม่แถมครับ
ไม่แถมปลา ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ
ครับ
อาหารปลาค่ะ อาหารปลานี้ต้องพิเศษไหมคะ
จริงๆไม่ไม่ไม่ต้องพิเศษครับ ใช้อาหารพวกปลาทองปลาคาร์ฟปกติได้หมดเลยครับ
อ่า ได้หมดเลย แต่ที่นี่ใช้อันนี้เนาะ
ครับ ทีนี้เราเราเป็นฟาร์มเราก็เลยต้องดูนิดนึงว่าเวลาเราอยากจะเร่งโตช่วงไหนเราอยากจะเร่งสีเขาช่วงไหนฟาร์มก็จะต้องซีเรียสดีกว่าคนเลี้ยงนิดนึง
อ๋อ อ
ส่วนคนเลี้ยืงจริงๆผมว่ามันเป็นปลาที่กินได้ทุกอย่างครับเลี้ยงง่ายๆตัวนี้ใช่ครับ
ม อ๋อ อันนี้ก็คือมาจากฟาร์มเขาเลยป่ะคะ
ตัวนี้เป็นอาหารที่เขาผสมเองอันนี้คือเจ้าของฟาร์มมารุชิน
อ๋อให้อาหารค่ะเพื่อนๆ แล้วยังไงคะเนี่ยเราต้องทำยังไงเอ่ย
นะครับ จริงๆมันผ่าน Wi-Fi ได้ครับ
ผ่าน Wi-Fi ได้
เวลาไม่อยู่บ้าน
โอ้ยทำไมมันล้ำอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาเห็นอาหารเขาจะแบบพุบรวมขึ้นมา
ตายแล้ว โอ้โห
พวกนี้ขึ้นเร็วกว่าปลาคาร์ฟนะครับ
ตายแล้ว
แย่งปลาคาร์ฟชนปลาคาร์ฟกระเด็นได้
ชนปลาคาร์ฟกระเด็นนี่คือสาเหตุที่เขาสามารถเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้เพราะว่าเขาแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เร็ว
น้องจะบอกว่าเขาจะมีข้อหาง อ่า ข้อหางนะคะเพื่อนๆที่ที่แตกต่างจากริวกินเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็แข็งแรงมากๆขนาดที่สามารถ อ่า ว่ายพุ่งตัว
ครับ
แย่งอาหารปลาคาร์ฟได้อะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลาทามาซาบะสามารถเลี้ยงในตู้ได้ เลี้ยงในบ่อดินได้ แล้วก็เลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้ เพื่อนๆคะ คุณน็อตกำลังจะพาเราไปดูในบ่อกลางแจ้งที่เลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟค่ะ
ทำยังไงให้ให้แดงเขาค่อนข้างดี ก็คือแสงแดดเนี่ยจะช่วยเรื่องนี้ได้ค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราเลี้ยงในตู้อย่างเงี้ยครับ สีแดงเขาอาจจะออกเป็นส้ม สีเขาจะตกลงเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ว่าถ้า
สีจะ drop
เวลาเขาโดนแดดอย่างเงี้ยเขาจะแบบสีแดงเข้มมาก
อืม นี่ก็เลยเป็นบ่อกลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ เมื่อสักครู่เราเห็นบ่อในร่มเนาะ โอ้โห
นี่เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของทามาซาบะครับ คือเขาสามารถอยู่ลงกับบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็อยู่น้ำลึกได้
นี่ไง
สองเมตรสามเมตรเนี่ยคืออยู่ได้
เลี้ยงรวมกันอย่างนี้ อูตายแล้วปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลยค่ะ ที่ ที่ว่าสมาธรรมสบะเราเด็กไปเลย
เราให้อาหารเขาขึ้นมาก่อน
อืม
เขาสามารถแบบแย่งสู้ปลาคาร์ฟได้
โอ้โห ทามาซาบะน้อย ตวัดหางทีดังตับ อ้าว หลงเจ้าตัวนี้ซะแล้ว
เอามือกินมือได้
<laughs>
เชื่องมาก
แอลกอฮอล์สิ
เชื่องมาก
น่ารักอ่ะ ตายแล้วหลงรักเลย นี่ดูสิสั้นดิกๆเลย นี่คือเสน่ห์ของปลาทองชนิดนี้นะคะ แข็งแรง เลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้
เป็นโรคน้อยกว่าปลาทองทั่วไป
คุณน็อตจะตักให้เราดูนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตึ้งหนึ่ง ตัวนี้คือเจ้าหางสั้น
ตัวยาวหน่อยทามาซาบะ
tamasaba อุ้ยน้ำเย็น อุณหภูมิน้ำที่เขาชอบนี่จะประมาณไหนเหรอคะ
จริงๆควรจะประมาณยี่สิบเอ็ดองศาครับ
นี่
ถ้ายิ่งเย็นแดงจะยิ่งฉ่ำ
อ๋อ อุ้ย เพื่อนๆดูเกล็ดสิคะ อุ้ยป้าตุ้ยไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เลย โหเกล็ดสวยมากอ่ะ เป็นสีทองเลยค่ะ แวววาวเลย ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวนี้
ตัวนี้ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง ราคาของตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้อยู่ที่ในงานก็ประมาณสามหมื่นครับ
สามหมื่น โหย คุณนัทไม่กลัวใครมาช้อนเหรอตอนกลางคืนเนี่ย
อ๋อไม่มีใครรู้อ่ะ
<laughs> ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวรู้กันทั่วแล้วค่ะ แต่ที่นี่นะคะป้าตุ้ยบอกเลยว่ารปภเขาเข้มแข็งมากเลยค่ะ มีทุกด่านทุกประตู แล้วก็ยังมีขี่รถวนรอบๆอีกต่างหากด้วย โอ้ย น้ำที่เราใช้นี่จะต้องเป็นน้ำแบบไหนเหรอคะ
น้ำประปาทั่วไปเลยครับ ที่ไม่มีคลอรีนยิ่งดีครับ
น้ำประปา แต่ว่าเราต้องมาพักคลอรีนก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าไม่มีคลอรีนก็ดี แต่ว่าถ้าเป็นบ่อใหญ่อย่างเงี้ยครับ เราเติมไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้น้ำประปาโดยตรงเลยครับได้
เติมได้เลย เพราะว่าเริ่มต้นนี่คือ เราพักของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็เติมนิดหน่อยลงไป
ใช่ครับ ครับ
มีระบบน้ำล้นถูกไหมคะแบบนี้
ใช่ครับ จะมี overflow ตรงนู้นครับ เป็นระบบน้ำล้น เติมเข้าไปแล้วก็ล้นออกตรงนู้นครับ
อ๋อ รายละเอียดนะคะ เพื่อนๆมาคุยกันเอาเองเนาะ ข้อดีของการเลี้ยงในบ่อที่ใหญ่แบบนี้ก็คือ หนึ่ง เขาจะสีสด สอง เขาจะแข็งแรง สาม เขาจะโตเร็ว
อาจจะรู้สึกปลอดภัยครับ
รู้สึกปลอดภัยแล้วก็อารมณ์ดี
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้รู้จักกับปลาทามาซาบะเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่าปลาทามาซาบะมีราคามากกว่าปลาทองธรรมดาถึง ยี่สิบ เท่า เห็นจะไม่จริงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ น่าจะมากกว่า ยี่สิบ เท่าแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจปลาทามาซาบะนะคะ ก็ติดต่อได้ที่คุณน็อตนะคะ ตามเพจทามาซาบะโฮมสเตย์หนึ่งเก้าแปดที่ป้าตุ้ยขึ้นให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ